Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.
เป็นอันว่าการประชุมที่กระทรวงต่างประเทศเรียกว่าการสนทนาอย่างไม่เป็นทางการว่าด้วยเรื่องเมียนมานั้นจบลงเมื่อวานนี้ที่พัทยาครับ คุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศรักษาการไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อไทยหรือสื่อไหน อย่างเป็นทางการ ดังนั้นคำถามต่างๆที่ว่าการจัดครั้งนี้เป้าหมายเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างไร จึงจะไม่ปรากฏ ที่จะตอบคำถามความสงสัยของสื่อทั่วไปและของประชาชนที่ต้องการรู้ เพราะว่าเกิดความเห็นต่างกันในอาเซียนกันเอง ยืนยันว่าที่ไม่มาประชุมไม่ส่งตัวแทนมาด้วยนั้นคืออินโดนีเซียมาเลเซียและสิงคโปร์ แต่ว่า ข่าวมติชนบอกว่าคุณดอนให้สัมภาษณ์สำนักข่าวเกียวโดครับ แต่สื่อไทยสื่อต่างประเทศอื่นเนี่ยไม่มีโอกาสได้ซักได้ถาม ที่ต้องซักต้องถามเพราะว่ามีคำถามไปทั่วโลกว่า เรื่องวิกฤตของพม่านั้นเนี่ย ตกลงอาเซียนจะเอาอย่างไร แล้วการที่ประเทศไทยโดยเฉพาะรัฐบาลรักษาการขณะนี้ที่จัดขึ้นมาให้บางประเทศ มาร่วม และขณะเดียวกันอาเซียนอีกบางประเทศปฏิเสธที่จะมาโดยอ้างว่า อาเซียนมีจุดยืนตรงกันว่าจะไม่สังฆกรรมกับผู้นำทหารพม่านั้น มันจะนำไปสู่อะไร แต่ว่า มติชนอ้าง คุณดอนให้สัมภาษณ์สำนักข่าวเกียวโด หลังเสร็จสิ้นการหารือกลุ่มประเทศที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาเมียนมาที่พัทยา คำนี้ถ้าเป็นของคุณดอนพูดก็น่าสนใจเช่นกันว่า กลุ่มประเทศที่มาเจอกันเนี่ยคือกลุ่มประเทศที่ไทยบอกว่าได้รับผลกระทบจากปัญหาเมียนมา ก็แปลว่าประเทศที่ไม่ได้มาร่วมนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากปัญหาเมียนมาซึ่งก็ไม่ใช่ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสิงคโปร์เขามี การลงทุนในเมียนมา เป็นประเทศอันดับต้นๆเลยนะครับ ฉะนั้นเขาได้รับผลกระทบแน่จากรัฐประหารและจากปัญหาความรุนแรงในเมียนมาทุกวันนี้ อินโดนีเซียมาเลเซียก็เช่นกัน ก็มีผลประโยชน์อยู่ในเมียนมาไม่น้อย แต่เอาเป็นว่า คุณดอนบอกว่า มีตัวแทนเข้าร่วมหารือทั้งหมด9ประเทศ บรรยากาศในการหารือเป็นไปด้วยดี มีการพูดคุยกันเป็นพิเศษในเรื่อง ทั้งการมีปฏิสัมพันธ์และการกลับมามีปฏิสัมพันธ์ อีกครั้งในทุกแง่มุม การกลับมามีปฏิสัมพันธ์อีกครั้งในทุกแง่มุมกับรัฐบาลทหารพม่านี่เป็นประเด็นแน่นอนนะครับกับอาเซียนเพราะว่า จุดยืนอาเซียนอย่างที่จดหมายตอบจากรัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์และอินโดนีเซียมาถึงคุณดอนนั้นบอกว่า อย่าลืมนะ ผู้นำของอาเซียนเนี่ยมีจุดยืนมีมติชัดเจนว่าเรา ยังไม่ถึงเวลาที่จะไปมีปฏิสัมพันธ์กับรัฐบาลทหารพม่าเพราะยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของฉันทามติ5ข้อ ในข่าวนี้อ้างว่าคุณดอนบอกกับสำนักข่าวเกียวโดของญี่ปุ่น บอกว่าแค่ได้คุยกันก็ถือว่ามีความคืบหน้าแล้ว เพราะขณะนี้มันมีพัฒนาการในหลายๆเรื่อง ที่เมื่อตอนคุยกันครั้งแรกมันไม่มีอาทิ เรื่องตามชายแดนที่ขณะนี้มีทั้งอาชญากรรมข้ามชาติ online scam และเรื่องอื่นๆอีก การมีปฏิสัมพันธ์และการกลับมามีปฏิสัมพันธ์กันอีกครั้งก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่สุดแล้ว คุณดอนบอกว่าแค่คุยกันก็ถือว่ามีความคืบหน้า และบอกว่ามีพัฒนาการใหม่คืออาชญากรรมข้ามชาติ online scam ความจริงไม่ใช่เรื่องใหม่ อาชญากรรมข้ามชาติชายแดนพม่ากับไทยเรามีมาช้านาน online scam นี่ก็ คงไม่เกี่ยวอะไรกันกับพม่า อย่างเดียวกระมังเพราะว่า online scam เท่าที่เรารู้เนี่ย กัมพูชาก็มีครับ ประเทศอื่นๆก็มี มันไม่จำเป็นว่า ต้องติดชายแดนกันเพราะออนไลน์นั้นมันสามารถที่จะ ข้ามเข้าไปสู่เวทีระหว่างประเทศโดยไม่จำเป็นต้องมีชายแดนติดกันด้วยซ้ำไป ดังนั้นคำอธิบายของคุณดอนก็จึงฟังดูแปลกๆเช่นกัน นักข่าวถามว่ามีการนำเรื่องที่หารือในวันนี้ไปคุยกันในกรอบการประชุมอาเซียนว่าด้วยความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือ ARF Regional Forum ASEAN Regional Forum หรือไม่ คุณดอนบอกว่ายังไม่รู้ เราพูดในกรอบที่มาด้วยกันวันนี้เท่านั้น ได้แลกเปลี่ยนกันทุกประเด็นเป็นไปในทิศทางที่ดี ข่าวบอกว่ามี9ประเทศที่มาร่วมหารือครับนอกจากผู้แทนอาเซียน7ประเทศ ประกอบด้วยไทยลาวเมียนมากัมพูชาบรูไนเวียดนามและฟิลิปปินส์ ก็ยังมีตัวแทนจากอินเดียและจีนเข้าร่วมในการหารือครั้งนี้ด้วย ข่าวบอกครับว่า รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยมีมาจาก2ประเทศเท่านั้นก็คือ จากเมียนมา จากไทยและก็อีกประเทศหนึ่งครับคือลาว นอกนั้นก็เป็นระดับ เจ้าหน้าที่ ดังนั้นจึงน่าสนใจครับว่าการประชุมครั้งนี้นั้น จะนำไปสู่อะไรในกรอบของอาเซียนเพราะว่า ไม่ถึง4สัปดาห์ก็จะมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่จาการ์ตาแล้ว อินโดนีเซียก็จะเป็นเจ้าภาพ คุณดอนถึงตอนนั้น จะยังเป็นรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศหรือไม่เราไม่รู้ ฉะนั้น ประเด็นขณะนี้ก็คือว่า รัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามานั้นจะรับช่วงเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร ที่สำคัญกว่านั้นก็คือจะปรับความเข้าใจกับเพื่อนเราในอาเซียนที่มีความรู้สึกว่า สิ่งที่ คุณดอนทำขณะนี้นั้น มันไม่ตรงกันกับ ทิศทางของอาเซียน รัฐบาลใหม่จึงมีการบ้านเยอะเลยครับ เรื่องพม่าโดยตรง กับเรื่องอาเซียน ซึ่งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันครับ ไม่ว่าเราจะอ้างว่าการพบปะกันอย่างนี้อยู่นอกกรอบอาเซียนและ ไม่สำคัญถ้าหากเพื่อนเราเช่นอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ไม่มา อย่างที่ท่านนายก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตอบเรื่องนี้กับนักข่าวเมื่อวาน บอกว่า ไม่มาก็ไม่มา หรือที่คุณดอนบอกว่าไม่มาก็ไม่เป็นไร เขาก็เคยไม่มาอยู่แล้ว มันก็จะเกิดความรู้สึกครับว่าการทูตไทยเรา เวลาเชิญเพื่อนที่สนิทอย่าง 2-3 ประเทศที่เป็นผู้ร่วมบุกเบิกตั้งอาเซียนมา เชิญแล้วเขาไม่มาแล้วเราบอกว่า ไม่เป็นไร ไม่มาก็ไม่มา มันจะกลายเป็นว่าการทูตไทยเราไม่แคร์หรอว่าเพื่อนเรา ไม่ต้องการมาไม่ใช่เพราะไม่ว่าง แต่เป็นเพราะ ไม่เห็นด้วยกับที่ไทยเราทำ เกินกว่ากรอบที่อาเซียนที่เราตกลงกัน ข้อนี้เป็นประเด็นสำคัญครับ ดังนั้นรัฐบาลใหม่ จะเจอกับภารกิจที่หนัก เพราะว่าถึงตอนนั้นจะเป็นเดือนหนึ่ง2 เดือนจากนี้ไป รัฐบาลชุดนี้ก็ไม่อยู่แล้วครับ รัฐบาลชุดใหม่จะมาสาน จะมาคลายปมและจะมาสร้าง พลวัตใหม่สำหรับประเทศไทยอาเซียนและการแก้ปัญหาเมียนมาที่ได้ผลประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับของอาเซียนและนานาชาติอย่างไรเป็นโจทย์ท้าทายอย่างยิ่งครับ
Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.